สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับแก๊งค์เถื่อน EP แรก มาเยือนที่
ชาบูไข่
ชาบูเอกนะคะที่ อำเภอ จังหวัด
เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีใครมาบ้างวันนี้
คนแรก เพนสีค่ะ
ต่อไป
พี่ขวัญจ้า น้องทรายค่ะ โปรโมทค่ะโฟกัสค่ะ ปากค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงพวกเราทั้งหมดก็ กำลังนั่ง รอคิวอยู่เราจองโต๊ะเอาไว้เพราะวันนี้เรามากันเยอะเราต้องจองโต๊ะไว้2โต๊ะ เยอะปะ2โต๊ะ
เยอะมาก
เยอะนะมากันเป็น10ใช่ปะ
มากันเป็นร้อย
มากันเป็นร้อยอะดิวันนี้เราเหมาร้านเราเลยต้องจองโต๊ะจะรอก่อน โอเค
นี่มาตั้งแต่5 โมงเย็นอ่ะ
มากี่โมงนะ
5 โมงเย็นอ่ะ
5 โมงเย็นแล้วตอนนี้กี่โมง
2 ทุ่ม
เรายังไม่ได้กินเลยคิดดู
เรายังไม่ได้กิน
โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ากินเสร็จแล้วเป็นไงจะอืดกินแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนี่ก็ถึงเวลาที่เรากำลังจะเข้าร้านกันแล้ว
หลังจากที่เรานั่งรอมา2 ชั่วโมง
<laughs> เป็นเพราะวันนี้วันอาทิตย์ไงคนเลยเยอะ ใช่ไปกันเลย ไปตามมา เฮ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้เรากินชาบูกันอิ่มแล้วนี่เราจะ
จะมาเดินขยายไขมันกันที่งานวัดนะจ๊ะ
ใช่ อาจารย์มาเดินมันไม่ใช่งานวัด
อ้าวเหรอขอโทษ
เป็น เทศกาลอาหาร โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยวันนี้มันมีอะไรกันบ้าง
เราจะไปกินต่อหรือจะพอสมี
พอละ
เราจะกินต่อหรือจะพอแค่
โอเค
เจ็บตรงไม่เคย
แล้ว EP นี้เราก็จะปิด EP นี้แค่นี้นะคะ ของแก๊ง
แก๊งเถื่อนเรียนทุกที่
เถื่อนเยือนทุกที่ เดี๋ยวเราจะไปเจอกัน EP ต่อไปว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนนะคะ
ใช่แล้ว
สำหรับคืนนี้ วันนี้
สวัสดี
ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย